ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง สู้กูสุคนนะครับ อ่ะที่นี่มาตามลาวพัฒนานะครับซึ่ง อ่ะแอดบริขึ้นไปนะครับขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี บริสัมผัสตัวจริงนะครับพี่น้อง กะได้ข้อมูลจากทีมงานนะครับ ทีมงาน รวยลายนะครับหรือทีมงานอารมณ์ดีส่งมาให้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะของวันพุธนะครับวันพุธ ที่ยี่สิบห้า นะครับ อ่ะตุลาคมอยู่นะครับ สองห้าหกหกกันนะครับ นะครับผม อ่ะเวลาแอดเขียนจะเอียงนิดนึงนะพี่น้อง เอฟ ซี ขอโทษขออภัยหลายนะครับ นะครับจะเอียงนิดนึงนะครับเนาะ อ่ะลาว พัฒนากันนะครับ ลาวพัฒนากัน นะลาวพัฒนา อ่ะของนะครับมาด่วนนะเป็นน้องซี่ พ่อวิชัยนะครับ พ่อวิชัย ล้านแตกนะครับ พ่อวิชัยล้านแตกนะครับกับลาวพัฒนากันนะครับ มาด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นะครับก่อนที่ ก่อนที่จะไปเบิ้งนะแนวทางกันนะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่ะมาปิด มาเบิ้งหลักฐานนะครับหลักฐาน นะครับ เดี๋ยวหาหลักฐานก่อน อ่ะนะครับ อ่ะงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผลออกเลขหกตัวนะครับ เลขหกตัวของ อ่า ลาวพัฒนาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากันนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหวยลาวออกหกตัว นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ หก สี่หกแปดสี่แปดเจ็ด สี่หกแปดสี่แปดเจ็ดนะครับเลขสามตัวก็ สี่แปดเจ็ดนะครับสี่แปดเจ็ดนะครับ อ่ะส่วนเลขสองตัวล่าง ก็สี่ไอ้แปดสี่นะครับแปดสี่ อ้าวฉะนั้นแล้วที่นี่มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งหลักฐาน หลักฐานของพ่อวิชัยกันนะครับ ขยับไปนิดนึง นะครับเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี จะได้เบิ่งหลักฐานควบคู่กันไปนำนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะหลักฐานนะครับหลักฐาน ของพ่อวิชัยนะครับ ของพ่อวิชัย อ่ะให้วิ่งบนล่างศูนย์กับเจ็ดนะครับเข้าที่เจ็ดบนนะครับเข้าที่เจ็ดบนนะครับ ศูนย์บ่เข้านะครับ เข้าเลขวิ่งเจ็ดนะครับศูนย์ไม่เข้านะครับ อ่ะนะครับข้างบนออก สี่แปดเจ็ดนะครับเข้าที่เจ็ดนะครับ ของพ่อพิชัยเน้นอ่าจับคู่ให้นะครับตั้งเบิดจะมีอยู่สี่คู่งวดที่ผ่านมานะครับ วัน จันทร์ที่ผ่านมาพ่อพิชัยจับคู่ให้ อ่ามีสี่คู่นะครับมีสี่คู่นะครับบ่เข้านะครับ จับคู่บ่เข้า นะครับ จับคู่ไม่เข้า นะครับ เอาที่นี่มาเบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งกันว่า พ่อพิชัย งวด วันพุธนะครับวันพุธ นี่ครับงวดวันพุธนะครับเด้อ งวดวันพุธ วันพุธที่ อ่ายี่สิบห้านะครับพุธที่ยี่สิบห้า นะครับ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกัน พ่อพิชัยอ่ะมาเบิ่งกันนะครับ วิ่งรูดกันนะครับ วิ่งรูด บน บนล่างนะครับวิ่งรูดบนล่างเด้อ นะครับ บนล่างนะครับ <coughs> อ่ะนะครับมาเบิ่งกันครับพอไปใช้ นะครับจับคู่กันนะครับจับคู่นะครับ งวดนี้นะครับ ฟันไปสองหาง พี่น้องมักบ่ครับ สองหางสองคู่ นะครับ บ่ได้ลงทุนหลายนะครับบ่ได้ลงทุนหลาย มาเบิ่งพ่อพิชัยให้วิ่งตัวใดกันนะครับงวดนี้พ่อพิชัยให้วิ่งห้า ห้าตัวเดียวแข็งๆได้พี่น้องพี่เล็กวิ่งนะครับ ห้าตัวเดียว นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นกันชัดเจนบ่เนาะ อ่ะ ที่นี่พ่อพิชัย นะครับจับคู่ ให้เน้นๆกันเลยพี่น้องให้เน้นๆกัน อ่ะนะครับ ก่อนที่จะไป เบิ่งของเลขของพ่อพิชัยให้พี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อพี่น้อง เอฟ ซี กดฟรีบ่เสียตังค์นะครับไม่เสียตังค์ กดฟรีนะครับ อ่ะมาครับผมมาเบิ่งกัน พ่อพิชัยให้มาสองคู่สองหางเท่านั้นนะครับ เจ็ดห้า เจ็ดห้านะครับผม ห้าสอง นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้แข่งๆกันบ่ <laughs> บ่หลายนะครับบ่หลาย อ่ะ ถึงบ่เข้า ก็บ่ได้เสียดายแม่นบ่พี่น้อง อ่ะบ่เสียดายนะครับเพราะว่า เพิ่นให้มาส่ำนั้นนะครับ เพิ่นว่าเลขออกตัวเดียวสิเอาหยังหลายแท้ว่าซั่นออกบนล่างสองตัวเท่านั้นว่าซั่น อ่ะ ครับผม เบิ่งควบคู่กันไปนำนะพี่น้องชีวิตเนาะ นี่ครับหลักฐานของเก่าอันนี้ของใหม่ ของเก่ากับของใหม่ นะครับ งวดที่แล้วพ่อพี่ชัยเขาแต่เลขวิ่งนะครับเขาแต่เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งเจ็ด นะให้มาสี่คู่ งวดนี้ พ่อพี่ชัยให้มา งวดวันพุธนะครับวันพุธที่ยี่สิบห้าตุลา พ่อพี่ชัยให้มาบนล่างฟันให้ตัวเดียวนะครับ ฟันให้ตัวเดียว แข่งแข่งกันว่าพี่น้องแข่งอีดีรอว่าพี่น้องแข่งคือหมกหวกนี่ จับคู่ให้สองคู่เจ็ดห้ากับห้าสอง เบิ้งเอาพี่น้องที่เบิ้งเอา แค่สองคู่นี่พี่น้องยังบ่กล้าอยู่บ่นะครับ นะครับ ยังบ่กล้าเอาอยู่บ่อ่ะถามพี่น้อง เอฟ ซี กัน นะครับบ่ได้เปลี่ยนทุนได้พี่น้อง เอฟ ซี เอาฉะนั้นแล้ว นะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับเบิ้งไว้เป็นแนวทางเลยพี่น้องเป็นเรียงแนวทางกันเท่านั้นนะครับ โปรดพิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนำนะครับผม เอฟ ซี ท่านที่ มองบ่เห็นหรืออ่านบ่ออก ก็ให้ลูกให้หลานเบิ่งให้ นะครับ เอฟ ซี ของแอดนี้มีแต่ผู้สวนะครับ <laughs> ครับผมเอาขอให้โชคหมานกันนะครับกับลาวพัฒนา ของพ่อวิชัยแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับเอาตั้งตรงๆกันแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับสองหาง แข่งๆกันครับผม